เมื่อการล่าท้าผีไม่ใช่แค่เรื่องความท้าทาย แต่มันคือวาระสำคัญถึงขั้นต้องเป็นการจัดตั้งองค์กรขึ้นมาจัดการเรื่องนี้อย่างจริงจัง ถ้าหากว่าคุณคือแฟนเดินตายของเกมล่าท้าผี นี่ก็คงจะเป็นอีกเกมที่ท้าให้คุณเข้ามาพิสูจน์ความกล้าใน Nocturnal Occult Expedition ภารกิจรัตติกาลวิญญาณคลั่ง เอาละครับบอกก่อนว่าผมจะไม่ทำเสียงแบบเมื่อกี้อีกแล้วนะครับเหนื่อย สวัสดีครับผม Mighty Max นะครับผมในคลิปนี้ก็มีอีกเกมหนึ่งที่ได้รับความสนใจในช่วงนี้นะครับก็คือเกม N.O.X นะฮะผมไม่แน่ใจว่ามาอ่านอย่างนี้หรือเปล่านะเกมนี้คุณดีน่าพี่แจ็คพี่เปรียวชวนผมไปเล่นด้วยนะครับผมรู้สึกดีใจมากมันไม่ค่อยมีคนชวนผมเล่นเกมอะ แล้วมันดูเหงานะผมขอบอกก่อนว่ามันไม่ใช่คลิปรีวิวนะครับเพราะว่าเกมยังเป็น demo อยู่นะแต่ว่าผมอาจจะหยิบยกประเด็นบางอย่างที่คิดว่าดูแล้วอ่ะน่าสนใจในเกมนี้มาให้เอ่อเพื่อนๆที่รับชมคลิปนี้ได้รับรับชมรับฟังกันนะครับก่อนอื่นเลยใครที่ไม่รู้จักเกมนี้เลยนะฮะเกมนี้ผมบอกให้เข้าใจง่ายๆเลยก็คือว่ามันคือเกมแนวเดียวกับ Phasmophobia นะครับก็คือเกมแนวล่าท้าผีเป็นทีมทีมหนึ่งนะฮะโดนส่งเข้าไปในสถานที่ที่หนึ่งแล้วต้องใช้อุปกรณ์นะครับในการที่จะเสาะหาเบาะแสหาหลักฐานสืบที่มาที่ไปว่าไอ้ผีในบ้านเนี่ยมันคือผีประเภทไหนนะครับคุณต้องอาศัยการสังเกตแล้วก็การตัดสินใจนะครับเพราะว่ามันมีโอกาสที่เราจะกลายเป็นผีในบ้านนั้นแทนนั่นแหละอ่ะโดยรวมนะครับคล้ายๆ Phasmophobia นะฮะหลังจากนี้ผมจะแบ่งเป็นข้อๆไปนะฮะว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างไปรับชมกันได้เลยครับ
มันต้องมีแหละสักคน เอ้ยเอ้ยเอ้ย ไปโดนไมตี้เหรอเออ
เออ
เออ เอ้ยไม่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 
อันดับแรกขอพูดถึงงานภาพก่อนเลยนะครับจริงๆแล้วเกมเลนนี้เนี่ยผู้เล่นส่วนมากจะไม่ได้คาดหวังเรื่องงานภาพนะว่าภาพจะต้องสวยเหมือนเกม Triple A อะไรอย่างนี้แต่ว่าต้องยอมรับจริงๆว่าผมเข้ามาเล่น tutorial ในเกมนี้ครั้งแรกรู้สึกว่าภาพมันสวยมากนะครับทั้งเรื่องแสงเงาอะไรพวกนี้มันดูสวยเกินหน้าเกินตาเกมแนวนี้ไปหน่อยนะ <laughs> จะบอกงี้ดีไหมเนี่ยไม่คือพอเล่นๆไปมันรู้สึกมันรู้สึกว่าเฮ้ยภาพมันสวยขนาดนี้วะอะไรอย่างเงี้ยแบบเพราะว่าเราไม่ได้คาดหวังไว้ตั้งแต่แรกไงทั้งหมดทั้งมวลก็คือขุมพลังจาก Unreal Engine ห้า นะครับแล้วก็บวกพลังจาก เอ ไอ ด้วยภาพจะสวยกว่าเกมทั่วๆไปประมาณหนึ่งนะครับที่แบบไม่ใช่เกม Triple A นะฉะนั้นเรื่องแสงเงาในเกมนี้ก็ค่อนข้างจะไว้วางใจได้ส่วนหนึ่งนะครับไม่ว่าคุณจะเข้าบ้านผีมีความมืดหรืออะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะรู้สึกสมจริงขึ้นมานิดหน่อยมีบ้างนะครับแต่อย่างว่าแหละเกมแบบเนี้ยเล่นไปเรื่อยๆคนเล่นมันเดี๋ยวก็ชิน <laughs> กลัวได้ไม่นานหรอกครับอ่ะพูดถึงความกลัวอันนี้อาจจะไม่เกี่ยวกับเรื่องภาพโดยตรงฮะแต่ว่าในหน้า Steam เขาบอกว่าเกมนี้เนี่ยมีการใช้ สาม ดี สแกนจากสถานที่จริงด้วยนะ ไอสถานที่จริงที่ผมพูดถึงเนี่ยมันคือบ้านผีที่ว่าบ้านที่มีประวัติเรื่องผีจริงๆอะนะฮะไม่แน่ใจว่า lore ตรงนี้เนี่ยอาจจะทำให้คนรู้สึกอินหรือเปล่าหรือมันจะมีใครมาโผล่ข้างหลังคุณตอนเล่นไหมเนี่ยและแน่นอนครับคุณภาพที่ได้ก็ต้องแลกมากับการใช้ทรัพยากรเครื่องที่หนักขึ้นนะครับในหน้า Steam ระบบขั้นต่ำที่เขาแนะนำในการเล่นเกมนี้คือ ไอ ห้า Gen สิบ เลยนะฮะผมถือว่าเป็นขั้นต่ำที่ค่อนข้างแรงเหมือนกันนะทั้งนี้ทั้งนั้นเรื่องนี้ยังปักใจไม่ได้ครับเพราะว่าเกมยังเป็น demo อยู่ถึงเวลาเกมออกจริงก็อาจจะ optimize ให้เครื่องที่สเปคต่ำกว่านี้สามารถเล่นได้ก็เป็นได้นะครับ ในข้อนี้ขอพูดถึงรายละเอียดแปลกใหม่ที่เกมใส่เข้ามานะฮะเผื่อใครไม่ได้สังเกตนะครับว่าหน่วยงานในเกมนี้เนี่ยเขาทำออกมาค่อนข้างเป็นองค์กรใหญ่เหมือนกันนะ <laughs> ถ้าถ้าไม่บอกผมนึกว่า เอฟ บี ไอ หรืออะไรทำนองนั้นนะฮะมันมีความเป็นห้องทำงานมีความเป็นแผนกถ้าดูดีๆเนี่ยมันมีถ้วยรางวัลอยู่ให้เห็นด้วยนะ <laughs> ว่าองค์กรนี้คือรางวัลเยอะมากนะครับปราบผีมาเยอะมากนะฮะและที่สำคัญก็คือว่าเกมนี้มีระบบพระเครื่องด้วยนะฮะน่าจะเป็นเหมือนอุปกรณ์ amulet ที่แบบลดโอกาสโดนผีหลอกลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรืออะไรทำนองนั้นน่ะผมคิดน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับแหมนี่ใส่พระมาเป็นตู้กดเลยนะ <laughs> เป็นตู้สุ่มเป็นตู้สุ่มเออเป็นตู้สุ่มแต่กลับกันน่ะผมกลับรู้สึกว่าในขณะที่เป็นองค์กรใหญ่ขนาดเนี้ยมีความเป็นทางการขนาดเนี้ยทำไมอุปกรณ์ที่ใช้ในหน้างานบางอย่างมันกลับดูธรรมดาธรรมดาเหลือเกินครับมันคืออุปกรณ์พื้นฐานในการ detect ผีมากๆเลยแบบใน Phasmo ก็มีใช้กันทั่วไปคือจะมองว่ามันคืออุปกรณ์ระดับองค์กรนะครับผมคิดว่ามันน่าจะมีอะไรที่ล้ำกว่านี้หน่อยนะฮะอันนี้ความเห็นส่วนตัวนะนี่เขาอุตส่าห์ตั้งแคมป์หน้าบ้านเป็นแบบเป็น crime scene เลยนะเว้ยโอ้โหตรงนี้เสียดายน่าคิดว่าน่าจะเพิ่มได้นะครับแน่นอนอาจจะอาจจะใช้งานเหมือนกันแต่ว่าอยากจะให้ดูมันดีไซน์หรือมี option ที่การใช้งานที่มันเหนือกว่าอุปกรณ์ทั่วไปที่คนธรรมดาหรือพลเรือนจะหยิบมาใช้ก็ได้ทั่วไปอย่างเงี้ยน่าจะดีครับ ในส่วนที่สามผมอยากจะพูดถึงเรื่อง gameplay นะครับ อันนี้ผมบอกไปก่อนเผื่อว่าใครยังไม่รู้นะฮะว่าเกมนี้เนี่ยนอกจากสืบหาเบาะแสแล้วดูว่าเป็นผีประเภทไหนแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะ execute ผีได้ด้วยนะฮะ อันนี้ไม่ใช่ถึงขั้นที่ว่าเราเข้าไปเป็น Ghostbuster นะดูดผีเข้าเครื่องอะไรอย่างงี้ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ แต่มันอยู่ในลักษณะของการทำพิธีนะฮะทำให้ผีเนี่ยมันสงบลงนะครับ อันเนี้ยคือส่วน gameplay ที่ถูกเพิ่มขึ้นมานอกจากที่รู้ว่าผีเป็นประเภทไหนแล้วเนี่ยเราสามารถทำอย่างนี้ได้ด้วยนะครับ และแน่นอนฮะผีในเกมนี้เนี่ยก็สามารถจัดการเราได้เหมือนกันนะครับ ผีจะสามารถสิงเรานะฮะแล้วก็เอาตัวเราเนี่ยเข้าไปโดนไฟเผาในเตาผิงก็ได้นะครับ หรือแม้แต่สิงเราแล้วก็ให้ตัวเราเนี่ยไปหยิบปืนแล้วก็ยิงเพื่อน โอ้โหผีเกมนี้มันโหดนะเว้ย <laughs> ผมว่าแบบนี้จริงๆก็ดีเหมือนกันนะ เพราะว่ามันยังให้โอกาสเพื่อนยังสามารถช่วยเราได้อยู่ตอนที่เราโดนสิงอะไรอย่างเงี้ยหรือถ้าเราเข้าไปในบ้านเรากลัวเคสอย่างนี้ เราสามารถหาปืนในบ้านก่อนเลย แล้วเอาปืนไปทิ้งข้างนอกก่อนก็ได้ นะครับขอติงเรื่องผีนิดเดียวเลยฮะเพราะว่าผีตอนที่ไปเล่น demo เนี่ยมันแสดงอาการน้อยมากครับมันทำให้การเดาว่าเป็นผีประเภทไหนโอ้โหมันยากเหลือเกินนะฮะบางทีก็แบบมาแวบๆหรืออะไรอะไรอย่างเงี้ยมันมันทำให้เดาทางยากมากผมคิดว่าในตัวเต็มเนี่ยผีน่าจะแสดงรายละเอียดได้ดีกว่านี้นะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งคืออันนี้เป็นความชอบส่วนตัวนะระบบไล่ผีอ่ะผมชอบระบบไบเบิลไล่ผีมากโอ้โหถ้าทำแล้วมันได้ผลจริงๆอ่ะโอ้มันเท่มากเลยนะเว้ย เอาละครับทุกอย่างที่เล่าให้ฟังก็คือประสบการณ์จากการได้เข้ามาเล่น demo ของเกมนี้นะครับต้องบอกอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าประสบการณ์การเล่น demo ของแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันนี่คือสิ่งที่ผมเจอมานะครับบวกกับความเห็นส่วนตัวด้วยที่ว่าอยากจะให้อะไรเป็นแบบไหนนะฮะซึ่งโอเคไม่ต้องยึดตามที่ผมพูดก็ได้ยังไงสักเกมนี้ก็คิดว่าน่าจะมีการประกาศวางจำหน่ายเร็วๆนี้นะครับหรืออาจจะได้เล่นก็ประมาณปีหน้านะครับใครที่เป็นสายเกมนี้ก็รอเล่นกันได้เลยนะฮะผมละคนหนึ่งที่รอเล่นอยู่เหมือนกันนะครับในคลิปนี้นะฮะอย่างที่ว่าแต่ละคนเจอมาไม่เหมือนกันนะครับถ้ามีข้อมูลตรงไหนตกหล่นไปหรือผมพูดอะไรเข้าใจอะไรผิดไปต้องขออภัยเรื่องความถูกต้องมาที่นี้ด้วยนะฮะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณที่เข้ามาดูแล้วก็ฟังจนจบเลยนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดี
อ่ะเดี๋ยวหนูหนูรอ
ไม่ผีอยู่ในตู้ผีอยู่ในตู้
ครับ